นี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้มันคือก็เหมือนกับว่าเวลาเด็กๆเขาเข้ามาชมนะครับบางคนอาจจะสงสัยเวลาคุณหมอใส่ stethoscope
ฟัง
ครับ
เขาได้ยินเสียงอะไรใช่อันนี้ก็จะ
เขาฟังอะไร
เวลาเราเดินมาฟังเราก็จะได้ยินเสียงเหมือนที่คุณหมอฟังแต่คุณหมออาจจะได้ยินเบากว่าเรานิดนึงนะครับ
อื
อ่า
ม
ตรงนี้ก็เหมือนกันเวลาตรวจคอตรวจอะไรเงี้ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์บอกอ่าด้านในก็จะบอกว่ากล่องเสียงปกติหน้าตาเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ
อันนี้คือ
อ่า กล่องเสียงกล่องเสียงของเรานะครับ
กล่องเสียง
เส้นเสียงสองสองอันนี้คือเส้นเสียง อ่าจะสั่นๆเห็นไหมครับอ่าใช
เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนนะครับอ่า
ชนกั่น
ใช่มันจะสั่นสั่นๆเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเรียน
นี่แหละฮะ
กายวิภาคครับ
นี่แหละครับ
กายวิภาค
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้
ใช่น้องหมอก็จะเรียนต้องเรียนกายวิภาคด้วย
อันนี้จำลองหรือของจริง
นะครับ อันนี้คือหุ่นหุ่นจำลองแต่แขนเนี่ยเป็นของจริงชุด
ไปละเกือบไปละ
ชุดอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จริงๆ
สมัยนั้นในยุคสมัยนั้น
คือ ใช่ครับสมัยนั้นเพิ่งจะเลิกใช้เมื่อเมื่อไม่สักไม่กี่ปีครับไม่กี่ปี
ยังเป็นเตียงไม้นี่อยู่
เป็นไม้จริงๆครับหนักมากหนักมาก
ปัจจุบันเป็น
ปัจจุบันเป็นสแตนเลส
สแตนเลสหมดแล้วเพื่อความสะอาด
สแตนเลสแล้วก็จะมีอาจารย์ใหญ่ก็จะมีผ้าคลุมเขียวๆแบบนี้นะครับอาจารย์ใหญ่หนึ่งท่านต่อน้องหมอสี่คน
I'm sorry, I don't understand where all of this is coming from. I thought that we were fine.
ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการผ่าตัด
ครับ
อาจจะเป็นจำลองการผ่าตัดจริงๆจะมีให้เล่นได้นะครับเด็กๆก็เข้ามาเล่นเป็นจำลองเหมือนกับวิธีการขั้นตอนเริ่มต้นของการผ่าตัดเป็นยังไงนะครับ อ่า
ซึ่งเวลาเรียนจริงๆก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือ
อันนี้เป็นชั้นเรียนของอาจารย์หมอสมัยก่อนนะครับ
ก็คืออย่างนี้เลยครับ
ในภาพนี้หลายๆท่านก็เป็นอาจารย์หมออยู่ในปัจจุบัน
เหรอฮะ
ใช่จะเป็นอัฒจันทร์แล้วก็มองลงมาอย่างเงี้ย
ก็เหมือน
แล้วก็บอลลงมาอย่างเงี้ย
ใช
อืม่
แล้วก็มีอาจารย์จริงๆ
อ่าใช่เลย
ยืน
ทำให้
ใช่
ทำให้ดู
ดูเป็นตัวอย่างอาจารย์ใหญ่เนี่ยฮะ
ใช่ ใช่ครับ
I'm sorry, I don't understand where all of this is coming from. I thought that we were fine. Oh, we had everything. Your head is running wild again. My dear, we still have everything, and it's all in your mind. Yeah, but this is happening. You've been having real bad dreams. Oh, oh, you used to.
มาถึงส่วนที่สามของพิพิธภัณฑ์นะครับ
ใช่ครับเป็นอาคารสาม
อาคารสามนะครับตรงนี้จัดแสดงอะไรไว้ครับ
อาคารอนุรักษ์สาม ส่วนแรกเนี่ยเราจะจัดแสดงเรือโบราณกับชั้นดินทางโบราณคดีนะครับ
อันนี้
เรือที่อยู่
ชั้น
ก่อนเลย
ตรงนี้ใช่เป็นชั้นดินจำลองนะครับ
ดิน
ครับ
ครับก็จะต้อง
อันนี้จะสอนอะไรแล้วบ้างครับชั้นดินจำลอง
อ่าเราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับ
ชั้นดินทางโบราณคดีเนี่ยมันก็คือชั้นทับถมที่เราใช้ในแต่ละยุคสมัยนะครับ
ครับ
ใช้งานในแต่ละยุคสมัยนักโบราณคดีเนี่ยเวลาขุดเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นชั้นดินเป็นชั้นๆนะครับโดยอาศัยการสังเกตจากโบราณวัตถุที่พบ
ครับ ครับ
นะครับเนื้อดินและก็สีดิน
อืม
นะครับสำหรับที่นี่เราแบ่งได้เป็นสาม
อืม
สามส่วนนะครับ
ครับ
ถ้าเรานับนับปัจจุบันด้วยที่เรายืนอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นสี่ก็คือชั้นบนสุดใช่นะครับชั้นที่มีเลขสามเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่เราพบ
คอนกรีตซะเยอะ
อ่าเครื่องถ้วยสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องถ้วยญี่ปุ่นเครื่องถ้วยยุโรปนะครับแล้วก็จะมีเศษพลาสติกปะปนบ้าง
อืม
อันอันนั้นอันนั้นประมาณกี่ปี
อาจจะเกิดจากการ อะไรยุโรปกับอันนี้แหละครับ
ชั้นชั้นสามอ่า
อ่านี่จะเป็นช่วงรัชกาลที่ห้าถึงเจ็ดครับ
โอ้เป็นร้อยปีนะ
ห้าถึงเจ็ด
ใช่
เป็นร้อยปีนะอืม
สำหรับเหตุการณ์ตรงช่วงนี้เนี่ย
ครับ
ที่สำคัญสำคัญก็คือญี่ปุ่นเขามาใช้พื้นที่ตรงนี้
ครับ
ทำทำเป็นฐานทัพ
อ
อ่าตอนนั้นโกบุริอังสุมารินอะไรตอนนั้น
ืม อยู่ตรงนี้
อ่าที่ที่นั้นนะครับสำหรับชั้นที่เป็นหมายเลขสองเนี่ยเราจะเห็นว่าจะเป็นสีน้ำตาลแดงๆ
อยู่ตรงนี้เลย ครับ
นะครับอ่ามันจะเป็นชั้นที่ถูกปรับถมครับปรับถมสำหรับการเตรียมพื้นที่ในการใช้งานในชั้นที่สาม
อ
เหมือนกับเวลาเราจะสร้างอะไรเนี่ย
ืม
อืม
เราก็ต้องมีการปรับถมพื้นที่เอาดินมาถม
ครับ
ก็เลย
อ่าเพื่อปรับพื้นที่สำหรับการจะสร้างอาคารหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
นะครับส่วนชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าจะเป็นชั้นที่หนาที่สุดแล้วก็มีวัตถุหลากหลายชนิด
อืม
เยอะ
มากนะครับไม่ว่าเปลือก
ครับ
มาก
หอยกระดูกสัตว์แล้วก็เครื่องถ้วยจีนนะครับเครื่องเบญจรงค์พวกนี้เนี่ยเรากำหนดอายุได้อยู่ในช่วงสมัยและ
ครับ รัตนโกสินทร์
อยุธยาตอนปลายถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับเหตุการณ์สำคัญในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่
ครับ อื ม
พระราชวังบวรสถานพิมุขถูกสร้างขึ้นมา
ครับผม
เรือโบราณที่เราพบจากการดำเนินงานทางโบราณคดีเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
สองพันห้าสิบเอ็ดครับผมอืม
ครับผมตำแหน่งที่พบเรือตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเอาไปเทียบจากแผนที่โบราณปรากฏว่าอยู่ใกล้เคียงกับตำแหน่งที่เคยเป็นอู่เรือของสมเด็จพระปิ่นเกล้า อ่าใช่อยู่ใกล้อยู่ใกล้เคียงกับตรงนั้น
อ๋อครับ อือฮะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสันนิษฐานอายุสมัยของเรือได้ก็คือแผ่นเหล็กที่บุใต้ท้องเรือตรงนี้เนี่ยเราจะมองไม่เห็นเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นเราอาจจะเห็นมากกว่า
ครับอ่าเดี๋ยวไปดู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 
ไปดู
อ่าเราก็จะเห็นว่ามันจะเมื่อเราลอกแผ่นเหล็กออกมันจะมีชันนะครับชันพรชันยาอุดรูเรือไว้ นะครับอันนี้เป็นทำกันมาตั้งแต่โบราณละแล้วก็จะมีกระดาษสาปิดทับไว้หนึ่งชั้น
ครับ ชันนี่ก็คือยางไม้
ใช่เป็นเอามาผสมกับน้ำน้ำมันยาง
ยางไม้นะฮะ อ่า
อ่ามามายา อันนี้จะเป็นแผ่นเหล็กที่บุเอาไว้
นี่สมัยก่อนเหรอ
เราลอกมาอันนี้คือของเดิมเลยครับ
อันนี้คือของเดิมเลย
นี่ของเดิมเลย
ใช่ครับของเดิมเลย
อุ้ยมันอยู่ในใต้ดินตั้งนานยังรักษาสภาพได้ดีขนาดนี้เลย
ใช่เนี่ยแล้วแผ่นเหล็กเนี่ยก็จะมีรอยสแตมป์แบบนี้ครับ รอยสแตมป์อันเนี้ย
ไหนฮะ อ๋อ
อ่าเราก็เอาข้อมูลไปค้นนะครับรอยสแตมป์เนี่ยจะเขียนว่า
อ๋อ
Muntz Patent Muntz Patent เนี่ยมันจะเป็น
ยี่ห้อสังกะสี
อ่าไม่ใช่ยี่ห้อสังกะสีครับมันจะเป็น
<chuckles>
โลหะที่เป็นลิขสิทธิ์ของอ่า คนคนทำเนี่ยเขาจะชื่อคุณจอร์จเฟเดริกมุนส์
<laughs> อืม
นะครับเขาเป็นคนคิดค้นโลหะชนิดนี้ขึ้นมาก็เริ่มมีการจดลิขสิทธิ์แล้วก็ทำออกมาขายเนี่ยช่วงตรงกับสมัยรัชกาลที่สามของเราเรียกว่าเป็นเรือโบราณที่ พบจากการขุดค้นทางโบราณคดีที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้
อื
อื
นะครับ
ม
มใช้ไม้อะไร
อืมเปลือกเรือเนี่ยใช้ไม้เคี่ยมส่วนกระดูกงูกับโครงเรือด้านในเนี่ยจะเป็นไม้สัก
อื
ไม้สัก
มนี่นี่ก็เป็นตัวอย่างของเรือ
อ่านี่จะเป็นตัวอย่างของเรืออันนี้เหมือนกับว่า จะเป็นชนิดของเรือต่างๆที่แล่นในคลองบางกอกน้อยมาก่อน
จากการสันนิษฐานก็น่าจะเป็นเรือนี้
อ่าอันนี้ก็ให้ให้คนที่เข้ามาชมลองชมดูว่าเรือของเราเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะพอเรามาดูแล้วมันใกล้เคียงกับไหนลองจินตนาการดู
ลักษณะก็จะเป็นเรือขนส่งสินค้าในสมัยโบราณนะครับ
ใช่ ท้องแบนๆกว้างๆ
โอ้โห ต้องเรียกว่าตั้งใจทำมากๆนะครับตั้งใจทำให้
ตั้งใจตั้งใจ
ให้คุณผู้ชมนะฮะแล้วก็คนไทยนะครับคนกรุงเทพนะหรือคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่ชุมชนบางกอกน้อยแห่งนี้นะครับแหมวันนี้ต้องขอบคุณพี่อั๋นมากๆเลยครับ
ใช่ ขอบคุณครับ
มาได้ความรู้มากมายนะคุณผู้ชมคนไหนก็ตามนะครับที่สนใจที่จะมาท่องเที่ยวนะก็มาได้เลยย้ำกันอีกครั้งเปิดวันไหนถึงวันไหน
ใช่เลยครับ อ่าเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารนะครับตั้งแต่
ครับ
สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นปิดขายตั๋วตอน สี่โมงสามารถเดินชมได้ถึง
อืม
ห้าโมงเย็นครับ
ค่าตั๋วขายยังไง
ค่าตั๋วเนี่ยสำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีเราจะมีให้เลือกชมนะครับพิพิธภัณฑ์การแพทย์กับพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานถ้าเลือกชมที่ใดที่หนึ่งจะจ่าย ยี่สิบห้า บาทถ้าชมสองที่จ่าย สามสิบ บาท
เท่านั้นเอง
ถูกมาก
สำหรับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะถ้าชมสองที่หนึ่งร้อยบาท
ถูกมาก อืม
ชมหนึ่งที่ แปดสิบบาท
โอ้โหถูกมากๆนะครับมาชมมาเยอะนะครับ
ๆโอ้โห
ครับ
ผมวันนี้ขอบคุณพี่อ่านมากๆเลยครับขอบพระคุณ
เรียนเชิญครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
I'm sorry, I don't understand where all of this is coming from. I thought that we were fine. Oh, we had everything. Your head is running wild again. My dear, we still have everything, and it's all.
เป็นไงบ้างครับน้องนาโนวันนี้ร่วม Clickไป เที่ยวไปกับพี่
สนุกมากค่ะแล้วก็ได้ความรู้เยอะมากๆด้วย
อืมกลับบ้านไปก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันใหม่นะเพราะวันเดียวไม่น่าจะพอนะฮะการที่จะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะฮะอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้มาดูกันเยอะๆนะครับจะได้รู้ถึงรากเหง้าของบรรพชนของเรานะฮะว่ามีชีวิตความเป็นอยู่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณน้องนาโนมากๆเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
ได้เลย ขอบคุณค่ะ
เวลาหมดแล้วนะจ๊ะกลับมาพบกับรายการ Clickไป เที่ยวไปได้ใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
I never stop. You're still written in the scars on our hearts. You're not broken, just bent, and we can learn to love again.